สวัสดีครับ EP นี้มาคุยกันเรื่อง 10 ความเชื่อที่ทำให้คุณจมปลักอยู่ที่เดิมไปไหนไม่ได้นะครับ คุณเคยหยุดคิดบ้างไหมครับว่าอะไรกันแน่ที่ขัดขวางไม่ให้คุณใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ คนเรามักจะโทษสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โทษว่าเวลาไม่พอ โทษว่าเงินไม่พอ โทษว่าเราไม่รู้จักคนใหญ่คนโต เราไม่มี connection มากพอ ไม่เคยมีจังหวะเวลาที่เหมาะสมเกิดขึ้นกับเรา แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่จะโทษนั่นโทษนี่ได้ไม่หยุดหย่อน แต่ว่าพูดกันตามตรงนะครับ อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดระหว่างเรากับเป้าหมายของเรานั้น ไม่ได้อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งข้างนอก แต่ว่ามันอยู่ในนี้ อยู่ในตัวของเรานี่เองนะครับ มันคือความเชื่อที่เราพูดกับตัวเองในใจเงียบๆอยู่ทุกวันนะครับ EP นี้เราจะมาแบ่งปันความคิดกันแบบสบายๆแต่ว่าทรงพลัง 10 ความเชื่อที่คอยฉุดรั้งคุณเอาไว้ทำให้คุณจมปลักอยู่ที่เดิม มาเริ่มกันที่ความเชื่อแรกนะครับ ความเชื่อแรกก็คือ 1. ฉันไม่ดีพอ ความเชื่อนี้อยู่ในตัวคนบางคนเป็นเวลานับ10 ปี มันอยู่แบบเงียบๆมองไม่เห็น แต่ว่ามีอยู่ตลอดเวลา มันหล่อหลอมการตัดสินใจของพวกเขา มันเป็นตัวกำหนดเป้าหมายของพวกเขา มันกำหนดคุณค่าในตัวเองของคนคนนั้น เมื่อพวกเขาคิดว่าจะทำอะไรที่กล้าหาญอย่างเช่นการเริ่มต้นธุรกิจในสิ่งที่ตัวเองถนัด การแบ่งปันความคิดของตัวเองให้คนอื่นฟัง การทำตามสิ่งที่พวกเขาต้องการที่จะทำจริงๆ มันก็จะมีเสียงก้องขึ้นมาในหัว หรือว่ามีเสียงมากระซิบที่หูของพวกเขาว่า คุณคิดว่าคุณเป็นใคร คุณไม่ดีพอสำหรับสิ่งนั้นหรอกนะ แล้วพวกเขาก็มักจะเชื่อตามนั้นโดยอัตโนมัติ เพราะว่ามันง่ายมากๆที่จะเชื่อ จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อใครสักคนถามตัวเองว่าคำว่าดีพอคือดีพอสำหรับใคร และดีพอตามมาตรฐานอะไร เสียงในหัวของพวกเขาเป็นเสียงสะท้อนที่ก้องไปมาในหัวเท่านั้น มันไม่ใช่ความจริง มันเป็นเสียงสะท้อนจากอดีต ของการวิพากษ์วิจารณ์ เป็นเสียงสะท้อนของการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือว่าความรู้สึกที่ถูกหลอกหลอนจากการถูกปฏิเสธมาก่อน เมื่อพวกเขากล้าที่จะตั้งคำถามและหาคำตอบ พวกเขาก็จะรู้ว่า ไม่มีใครเกิดมาดีพอตั้งแต่ต้น หรือว่าสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก ทุกคนที่คุณชื่นชมไม่ว่าจะเป็นนักพูด เป็นศิลปิน เป็นผู้นำ เป็นผู้สร้างสรรค์ ล้วนแต่เคยเริ่มต้นด้วยความสงสัย พวกเขาสงสัยโลกรอบตัว อาจจะสงสัยตัวเองด้วยซ้ำ แล้วความแตกต่างคืออะไร คำตอบง่ายๆก็คือ พวกเขาเริ่มต้นลงมือทำอะไรสักอย่างที่คิดจะทำ พวกเขาไม่รอที่จะรู้สึกพร้อมทุกอย่าง พวกเขาไม่รอที่จะสมบูรณ์แบบแล้วค่อยเริ่ม พวกเขาก็แค่เริ่มต้นแล้วก็ลงมือทำ และเมื่อพวกเขาเริ่มก้าวเดิน พวกเขาก็จะโตขึ้นในบทบาทนั้น พวกเขาจะเรียนรู้ได้อย่างมหัศจรรย์จากการลงมือทำ ดังนั้นหากคุณกำลังสงสัยในตัวเองอยู่ในตอนนี้ โปรดฟังสิ่งนี้นะครับ คุณดีพอเสมอที่จะเริ่มต้น คุณไม่จำเป็นจะต้องเก่งกาจที่สุด หรือว่าต้องพร้อมและสมบูรณ์แบบก่อนถึงจะเริ่มต้นได้ แต่คุณจะต้องเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเพื่อสร้างความเก่งกาจนั้นให้กับตัวเองนะครับ ความเชื่อข้อที่ 2 ที่ทำให้คุณจมปลักอยู่กับที่ก็คือ ฉันต้องทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนที่จะเริ่ม ผู้คนมากมายอันที่จริงก็เป็นผู้คนส่วนใหญ่เป็นพวกชอบรอช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ รอเงื่อนไขที่สมบูรณ์แบบ คิดมากมายเพื่อที่จะวางแผนที่สมบูรณ์แบบ คุณเดาได้ไม่ยากใช่ไหมว่าช่วงเวลาแบบนั้นไม่เคยมาถึงใครเลย ก็เพราะว่าความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง มันเป็นเพียงภาพลวงตา ความสมบูรณ์แบบคือหน้ากากที่ความกลัวไว้สวมเพื่อปิดบังดวงตาที่หวาดหวั่น มันคือความกลัวต่อการตัดสินจากคนอื่น กลัวต่อความล้มเหลวที่ตัวเองจะพบ หรือว่ากลัวต่อความรู้สึกว่าตัวเองจะสู้คนอื่นไม่ได้ แต่ความลับอยู่ที่ไหน คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดที่คุณเห็น พวกเขาทำอะไร พวกเขาเริ่มต้นอย่างไม่สมบูรณ์แบบ จุดเริ่มต้นแรกของพวกเขาอาจจะดูอึดอัด แนวคิดทางธุรกิจแรกของพวกเขาดูยุ่งเหยิง เหมือนจับต้นชนปลายไม่ถูก ก้าวแรกของพวกเขาไม่แน่นอน มีอุปสรรคมากมายให้พวกเขาต่อสู้ แต่พวกเขาก็ได้เริ่มต้นแล้ว นั่นคือความแตกต่าง และนี่คือกุญแจสำคัญ คุณไม่จำเป็นต้องมีความชัดเจน หรือว่าข้อสรุปที่สมบูรณ์แบบในการเริ่มลงมือทำ แต่คุณจะได้รับความชัดเจนผ่านการลงมือทำ เริ่มต้นด้วยความไม่เรียบง่าย แต่เรียนรู้ด้วยการกระทำ ปรับปรุงไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา คนที่ประสบความสำเร็จด้วยตัวเองก็ใช้เส้นทางนี้กันทั้งนั้น เพราะว่าการไม่สมบูรณ์แบบแต่ว่าทำอย่างสม่ำเสมอ ย่อมดีกว่าการหยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์แบบ ความเชื่อที่ 3 ที่ทำให้คุณจมปลักก็คือ ความสำเร็จมีไว้สำหรับคนที่โชคดีเท่านั้น ผู้คนมากมายเคยมองคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็คิดว่า ว้าว พวกเขาคงอยู่ถูกที่ถูกเวลาแน่ๆ หรือไม่ก็เป็นฉันคงจะดีใจมากที่มี connection ที่ใหญ่โตแข็งแกร่งกว้างขวางขนาดนั้น หรือไม่ก็คิดว่าพวกเขาคงโชคดีมากจึงสำเร็จได้มากขนาดนี้ แต่สิ่งที่พวกเขามองไม่เห็นก็คือ ในตอนเช้าตรู่ในขณะที่คนทั่วไปกำลังนอนหลับอย่างสบาย คนสำเร็จตื่นมาตอนไหน ตื่นมาทำอะไร พวกเขาไม่เห็นคืนที่คนสำเร็จไม่ได้นอน เพราะว่าต้องทำงานหนักกว่าคนอื่น พวกเขาไม่เห็นการถูกปฏิเสธ ไม่เห็นหยาดเหงื่อ และไม่เห็นน้ำตาที่อยู่เบื้องหลังของคนสำเร็จพวกนั้น พวกเขาเห็นแต่ตอนที่คนเหล่านั้นสำเร็จแล้ว จึงคิดว่าคนสำเร็จล้วนแต่โชคดี โชคดีมีอยู่จริง นั่นก็ใช่ แต่ว่าความสำเร็จไม่เคยขึ้นอยู่กับโชค แต่มันขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวที่จะรับโชค โชคอาจจะเปิดประตูให้คุณ แต่ว่าการเตรียมตัวให้พร้อมจะพาคุณผ่านประตูนั้นไปได้ และนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องได้เรียนรู้ คนที่ดูเหมือนโชคดีมักจะสร้างโชคของตัวเองขึ้นมา ด้วยการอยู่ในเส้นทางที่ทอดไปสู่ความสำเร็จอย่างสม่ำเสมอ การล้มของพวกเขามักจะเป็นการล้มแบบที่เรียกว่าล้มไปข้างหน้า พวกเขาเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ในขณะที่คนอื่นกำลังรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะพร้อมแล้วจะได้เริ่มสักที แทนที่จะถามว่าทำไมไม่เป็นฉันนะที่ประสบความสำเร็จแบบนั้น ให้ถามตัวเองว่าฉันกำลังทำงานเบื้องหลังอยู่หรือเปล่า เพื่อว่าเมื่อโอกาสมาถึง ฉันก็พร้อมที่จะคว้ามันไว้ และใช้ประโยชน์จากมันได้เต็มที่ ความเชื่อที่ทำให้คุณจมปลักอยู่กับที่ข้อที่ 4 ก็คือ ถ้าฉันล้มเหลว นั่นหมายความว่าฉันล้มเหลว ความเชื่อข้อนี้ทำให้ผู้คนมากมายเจ็บปวดที่สุดมาแล้ว เพราะว่าทุกครั้งที่พวกเขาล้มเหลว พวกเขาก็จะคิดไปเอง พวกเขาไม่ได้คิดแค่ว่า วิธีนั้นใช้ไม่ได้ผล แค่เปลี่ยนวิธีก็ยังมีความหวัง พวกเขากลับคิดผิดอย่างมหันต์ว่าตัวพวกเขาเองนั่นเองที่ไม่ได้ผล เอดิสันทดลองหลายพันครั้งกว่าจะสำเร็จในการประดิษฐ์หลอดไฟ ถ้าวิธีไหนล้มเหลว เขาก็แค่คิดว่าวิธีนี้ไม่ได้ผล แล้วก็หาวิธีอื่น เพราะเขาไม่เคยคิดว่าตัวเขาเองไม่ได้ผล เขาจึงพยายามจนสำเร็จ ความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องส่วนตัว อย่าเข้าใจผิดกับระบบ ความล้มเหลวเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการ ลองนึกถึงทารกที่กำลังหัดเดิน พวกเขาล้มลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีพ่อแม่คนไหน หรือว่าคนที่เห็นคนไหนที่พูดว่าทารกคนนั้นล้มเหลว เราพูดกันว่าเด็กทารกคนนั้นกำลังเรียนรู้ที่จะเดินได้เอง เราเอาใจช่วยเด็กทารกที่กำลังหัดเดินเสมอ เมื่อเราเห็นพวกเขาล้มลง และทำไมเราไม่มอบความคิดแบบนั้นให้กับตัวเองบ้างล่ะ ความล้มเหลวทุกครั้งคือคำติชมให้เรา มันคือครูของเรา มันคือการเปลี่ยนทิศทางของเราไปอีกทางหนึ่ง มันบอกเราว่าไม่ใช่แบบนี้ แบบนี้ไม่สำเร็จ ลองอีกครั้ง ถ้าคุณล้มเหลวก็ถือว่าดี เพราะนั่นหมายถึงว่าคุณได้พยายามแล้ว นั่นหมายความว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทาง ความล้มเหลวที่แท้จริงคือการยอมแพ้ต่างหาก ความเชื่อที่ 5 ที่ทำให้คุณจมปลักก็คือ ฉันเปลี่ยนตัวเองไม่ได้หรอก ฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้ ผู้คนมากมายเคยคิดว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ความจริงก็คือพวกเขาแค่ไม่เชื่อว่าตัวเองจะเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีความมั่นใจเพียงพอ ไม่มีวินัยมากพอ ไม่เรียนรู้ให้เพียงพอ วิทยาศาสตร์บอกเราเป็นอีกเรื่องหนึ่ง สมองของคุณมีสิ่งที่เรียกว่าความยืดหยุ่นของระบบประสาท มันมีความสามารถในการปรับโครงสร้างของตัวเองใหม่ ตามการกระทำ ตามการเลือก และตามความคิดของคุณเอง คุณไม่ได้ถูกธรรมชาติสร้างมาให้ติดอยู่ตลอดไปกับสิ่งที่คุณเคยเป็น คุณกลายเป็นคนใหม่ตลอดเวลา ทุกนิสัยใหม่จะเขียนตัวตนของคุณใหม่ ทุกครั้งที่คุณเลือกความกล้าหาญมากกว่าความสะดวกสบาย คุณก็กำลังเปลี่ยนแปลงอนาคตของคุณ ความจริงก็คือการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่คุณจะทำทั้งหมดในคราวเดียว มันเป็นสิ่งที่คุณต้องฝึกฝนวันต่อวัน มันคือการตัดสินใจครั้งแล้วครั้งเล่า คุณไม่ใช่บุคลิกที่จะเป็นแบบเดิมตั้งแต่เกิดจนตาย มนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาแบบนั้น คุณเปลี่ยนแปลงได้เสมอ มีผู้ยิ่งใหญ่หรือว่าไอดอลคนไหนบ้างที่เคยพูดว่าผู้คนรวมทั้งตัวคุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ไม่มีแน่ๆ มีแต่คนที่ล้มเหลวและต้องการที่จะหลอกลวงคนอื่นให้จมปลักอยู่กับพวกเขาเท่านั้นที่จะบอกคุณแบบนั้น อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังสามารถที่จะขอบทความที่ใช้ทำสคริปต์ของ EP ที่กำลังฟังอยู่นี้ในรูปแบบของไฟล์ PDF ไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยดูวิธีการขอไฟล์ไปอ่าน และก็วิธีมีส่วนร่วมกับช่องนี้ได้จากคำอธิบายคลิปที่เขียนเอาไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์จาก QR Code ที่เห็นอยู่ตอนนี้ แล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ความเชื่อข้อที่ 6 ที่ทำให้คุณจมปลักก็คือ สิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับฉัน นั่นแหละคือสิ่งที่กำหนดคุณค่าของฉัน คนบางคนใช้เวลาหลายปีในการเป็นคนที่คนอื่นคาดหวังให้พวกเขาเป็น พวกเขาเปลี่ยนตัวเองไปตามคำพูดของคนอื่น เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการถูกตัดสิน พวกเขาเก็บความคิดของตัวเองไว้ เพื่อไม่ให้ตัวเองโดดเด่นเป็นเป้าสายตาของคนอื่น พวกเขาใช้ชีวิตด้วยความกลัวในสิ่งที่ตัวเองจะพูดออกไป แต่ความจริงที่ยิ่งกว่าความจริงก็คือ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็จะมีคนเข้าใจคุณผิด ไม่ประเด็นใดก็ประเด็นหนึ่ง จะมีคนตัดสินคุณ จะมีคนไม่ชอบคุณ ไม่ว่าคุณจะเลือกทำทางไหน เลือกทำอะไร แล้วทำไมเราต้องใช้ชีวิตของเราไปตามความเห็นของพวกเขา ในเมื่อพวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเดียวกับเรา คุณค่าของคุณไม่ใช่เรื่องที่จะมาถกเถียงกันได้ ไม่ใช่เรื่องของการโหวตเห็นชอบจากผู้คนมากมาย ไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันว่าใครจะได้รับความนิยมมากกว่ากัน คุณมีคุณค่าในแบบที่คุณเป็น มันเป็นแบบนั้นอยู่เสมอ คุณไม่จำเป็นต้องได้รับเสียงปรบมือเพื่อที่จะรู้สึกว่าตัวเองมีค่า คุณต้องทำตัวให้สอดคล้องกับค่านิยมที่คุณยึดถือ กับสิ่งที่คุณชอบ ใช้ชีวิตในแบบที่คุณเคารพ จงเป็นคนที่คุณชื่นชม เพราะความสงบสุขมาจากความจริงใจให้กับตัวเอง ไม่ใช่จากการยอมรับจากคนอื่น ความเชื่อที่ทำให้คุณจมปลักข้อที่ 7 ก็คือ มันสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องโกหก โกหกอย่างร้ายกาจ โลกมีคนมากมายที่อายุเพียงแค่ 20 ปี ก็คิดว่าอะไรๆมันสายเกินไปแล้ว และโลกใบนี้ก็มีคนมากมายที่มีคนอายุ 60 ปี แต่ก็ยังเชื่อว่ามันยังคงเป็นไปได้ อย่างที่คุณได้ฟังไป อายุไม่ใช่ปัญหา ความเชื่อต่างหากที่เป็นปัญหา ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลง ที่จะลองใหม่ หรือที่จะเริ่มต้น เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจมากที่สุดหลายเรื่อง มาจากคนที่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ อาชีพใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ ความฝันใหม่ ชีวิตไม่สนใจว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ชีวิตจะถามสั้นๆง่ายๆเพียงแค่ว่า คุณเต็มใจไหม ตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจ คุณก็ยังมีเวลา ไม่ใช่เวลาเพื่อการเป็นคนเดิมไปตลอดชีวิต แต่เป็นเวลาที่คุณยังมีเพื่อการเป็นคนที่คุณอยากเป็น ความเชื่อที่ทำให้คุณจมปลักข้อที่ 8 ฉันต้องทำให้ทุกคนพอใจเสมอ ขอพูดคำพูดที่คุณฟังแล้วอาจจะไม่ชอบนัก แต่ว่ามันจะทำให้คุณเป็นอิสระ นั่นก็คือ คุณไม่ได้อยู่ในโลกนี้เพื่อทำให้ทุกคนชอบคุณ เมื่อคุณพยายามทำให้ทุกคนพอใจ คุณกลับจะไม่ทำให้ใครพอใจเลย โดยเฉพาะตัวคุณเอง เพราะว่าคุณจะไม่พอใจตัวเองในท้ายที่สุด การเอาใจคนอื่นนั้นเหนื่อยมาก มันเป็นการกัดเซาะความแท้จริงของตัวตนของคุณอย่างช้าๆ คุณไม่จำเป็นต้องหยาบคายกับคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องดื้อรั้นไม่ฟังใคร แต่คุณต้องจริงจังกับตัวเอง กำหนดขอบเขต กล้าที่จะพูดว่าไม่ในเวลาที่คุณหมายถึงไม่ ตามนั้น ทุ่มเทพลังให้กับสิ่งที่สำคัญ ให้กับคนที่สำคัญสำหรับคุณ คนที่รักคุณอย่างแท้จริง จะไม่มีวันขอให้คุณทิ้งตัวเองเพื่อพวกเขา ปล่อยวางความต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับจากคนอื่น โอบรับความสงบสุขในตัวเอง คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ทุกคนพอใจ ความเชื่อที่ทำให้คุณจมปลักข้อที่ 9 การทำงานหนักรับประกันความสำเร็จ เรามักจะถูกสอนและก็หล่อหลอมมาว่า แค่ทำงานหนักแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นเราจึงต้องขยันขันแข็งทำงานหนักและเหนื่อยล้า ความจริงก็คือการทำงานหนักนั้นสำคัญแน่นอน แต่ว่าการทำงานแบบเชิงกลยุทธ์นั้นจำเป็นมาก มันสำคัญไม่แพ้กัน คุณอาจจะพายเรือไปในทิศทางที่ผิด และคุณไม่มีวันไปถึงฝั่ง มันไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานมากขึ้น หนักขึ้น แต่มันเกี่ยวกับการทำงานแบบฉลาดขึ้น ด้วยความมุ่งมั่น ความชัดเจนและภูมิปัญญา ถามตัวเองอยู่บ่อยๆว่า ฉันกำลังปีนบันไดอันที่ถูกต้องอยู่หรือเปล่า หรือว่าฉันกำลังพูดว่าใช่กับสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากความพยายามเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการขยันอย่างถูกวิธีอีกด้วย ความเชื่อที่ทำให้คุณจมปลักข้อที่ 10 ก็คือ ฉันยังไม่ควรมีความสุขจนกว่าจะทำสำเร็จได้ตามเป้าหมาย 100% ความเชื่อนี้ทำให้ผู้คนมากมายสูญเสียช่วงเวลาแห่งความสุขไปหลายปี พวกเขาพากันคิดว่า ฉันจะมีความสุขเมื่อฉันลดน้ำหนักได้ 20 กิโลกรัม ฉันจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเมื่อฉันมีรายได้ 10 เท่าจากวันนี้ ฉันจะมีความสุขเมื่อฉันรู้สึกว่าฉันประสบความสำเร็จในที่สุด แต่ทุกครั้งที่พวกเขาบรรลุเป้าหมาย จุดที่จะมีความสุขก็มักจะเลื่อนไปไกลขึ้นอีก พวกเขามักจะต้องการเพิ่มขึ้น ความสุขยังคงวิ่งไปข้างหน้าผู้คนเสมอ พวกเขาไม่เคยไล่มันทันสักที จากนั้นถ้าโชคดีพวกเขาก็อาจจะตระหนักว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทางเพียงจุดเดียว มันอยู่ที่การตัดสินใจที่จะมีความสุขตอนไหนก็ได้ คุณสามารถทำงานเสร็จไปบางส่วน แล้วยังคงยินดีหรือว่าเฉลิมฉลองตัวเองได้ คุณสามารถที่จะมุ่งมั่นเพื่อที่จะให้ได้อะไรมากขึ้น แต่ก็ยังคงรักในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ได้ อย่ารอให้ความสำเร็จปลายทางอนุญาตให้คุณรู้สึกดี เพราะว่าวันนั้นอาจจะมาไม่ถึง คุณได้รับอนุญาตให้ยิ้มได้ในตอนนี้อยู่แล้ว ความเชื่อ 10 ข้อนี้คุณเคยมีข้อไหนบ้างอยู่ในชีวิตของคุณ และถ้ามีคุณพร้อมที่จะทิ้งมันไปหรือไม่ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เพราะว่าตัวคุณไม่ได้เป็นไปตามอดีตของคุณ คุณไม่ได้ต้องเป็นไปตามความสงสัยตัวเองของคุณ คุณไม่ใช่ความกลัวของคุณ คุณคือการเติบโตของคุณ คุณเป็นไปตามการตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ของคุณ และขอจบคลิปนี้ด้วยคำถามว่า วันนี้คุณกำลังทิ้งความเชื่อใดบ้างใน 10 ข้อนี้ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ จงใจดีกับตัวเอง จงกล้าหาญกับหัวใจของคุณ และอย่าหยุดที่จะเป็นตัวของตัวเองนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และคุณผู้ฟังสามารถที่จะมีส่วนร่วมกับช่องนี้ได้ 4 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือรับบทความหรือว่าสคริปต์เนื้อหาของ EP นี้ไปอ่านได้ฟรีในรูปแบบของไฟล์ PDF นะครับ คุณผู้ฟังทุกท่านสามารถที่จะแจ้งขอบทความไปอ่านได้ท่านละ 1-3 EP โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ยกเว้น EP ที่เป็น Ebook หรือว่าเป็นหนังสือเสียงนะครับ โดยแจ้งหมายเลข EP ที่ต้องการไปได้ที่ line @unlimited mindset โดยหมายเลข EP จะอยู่ที่ท้ายคลิปแต่ละคลิปนะครับ หรือไม่ก็วิธีที่ 2 สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องเพื่อที่จะอ่านบทความหรือสคริปต์เนื้อหาในช่องนี้ให้ครบทุก EP ตั้งแต่ EP ที่ 1 จนถึง EP ปัจจุบัน แล้วก็ชมคลิปพิเศษที่ดูได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ โดยสมัครได้ที่เมนูหน้าแรกของช่องเลยนะครับ หรือว่าวิธีที่ 3 สามารถที่จะซื้อหนังสือพัฒนาตัวเองผลงานแปลของแอดมินช่องนี้ คุณผู้ฟังท่านใดที่ชอบอ่านหนังสือเล่มกระดาษ ก็สามารถที่จะให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องนี้ได้ ด้วยการซื้อหนังสือผลงานของแอดมินนะครับ ดูลิงก์ซื้อหนังสือได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ หรือว่าจะสอบถามทางไลน์ก็ได้เช่นกัน แล้วก็วิธีที่ 4 สามารถที่จะสมัครสมาชิกแบบเหมาจ่ายรายปี เพื่อที่จะอ่านบทความ Ebook ที่เป็นเนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของทุกคลิปในช่องนี้ ในราคาปีละ 800 บาทนะครับ จะได้อ่านบทความรวมถึง Ebook ของทุก EP ย้อนหลังตั้งแต่คลิปที่ 1 มาเลยนะครับ จนถึงคลิปปัจจุบัน แล้วก็ที่จะทำคลิปและทำ Ebook ต่อไปข้างหน้าอีกเป็นเวลา 1 ปีเต็มนับจากวันที่สมัครนะครับ สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่ Line @unlimited mindset นะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset ได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ